พี่ตั้มโอ้ยมีเรื่องขำมากจะเล่าให้ฟัง
จ๋าเป็นเรื่องชาวบ้านหรือเรื่องตัวเองจ๊ะ
<laughs> โอ้ยเรื่องชาวบ้านชัวร์เรื่องตัวเองไม่เล่าหรอกคืองี้พี่มดเนี่ยเป็นขาจะแบบขาประจำเลยนะเป็นแฟนวินมอไซค์ซ้อนประจำ
โอ้ มั่นใจ ครับ จ้ะ เหรอ อืม
ชอบจะโดนแซวด้วย
อืม
เพราะชอบแต่งตัวสวยเช็คเรตติ้ง
ก็น่าจะแซวอยู่หรอกอืม
เมื่อเช้าพี่เด็ดมากหนูใส่กระโปรงสั้นมากเลยนะพี่กะว่าโดนแซวชัวร์
ครับ อือหือ ใช่
ไม่มีใครแซวหนูเลยสักเบอร์อ่ะ
เหรอนี่ตั้งใจไปเช็คเรตติ้งขนาดนี้ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเรตติ้งตกอ่ะ
โอ้ ใช่พี่ ที่มันเรตติ้งตกเนี่ยมันขำกว่านั้นอีกคือไม่มีใครหันมามองขาหนูเลยพี่
ครับ ไม่น่าเลยไม่น่าพลาดนะพวกนั้น
ไม่มีเลย เพราะเขามัวแต่หนีผู้โดยสารคนหนึ่ง
อืม
ผู้โดยสารคนนั้นหนักเกือบ200โลพี่ตั้ม
200โล
คือมีคนนึงอ่ะบอกให้ไปขึ้นเบอร์นู้นไอ้คนเบอร์นู้นก็ชี้ไปเบอร์อีกต่อไป
ครับ อืม อืม อืม
อีกเบอร์นึงก็ชี้เบอร์ต่อไป
อืม
ผู้หญิงคนนั้นโกรธมากกระทืบเท้าเดินกลับบ้านไปเลย
ครับ กระทืบเท้าฟังแล้วเห็นภาพเลยนะแต่พี่เข้าใจนะมดถ้าพี่เป็นวินมอเตอร์ไซค์นะพี่คงกลัวเหมือนกันนะ200โลมานั่งซ้อนท้ายนึกไม่ออกมันจะขับยังไงขับไปหน้าคงเชิดลอยขึ้นหรือไม่ก็วิ่งไม่ออกอะมดเอ้ย
พี่ตั้มมาเมาอ่ะคนอ้วนมันไม่ควรถูกปฏิเสธแบบนั้นนะพี่เอาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ผิดนะเขาแค่ชอบกินน่ะ
อ้าว อืม ครับ
คือแค่เขาอ้วนเนี่ยนะมันก็เศร้ามากพอแล้วอ่ะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนู่นนี่นั่นตั้งเยอะตั้งแยะแล้วยังจะมาแบบโดนปฏิเสธแบบนี้อีกอ่ะคือมดก็ขำนะแต่มดก็สงสารเขานะพี่
อืม จริงจริง
เอางี้ดีกว่าพี่เรานะเลิกเมาส์กันแบบนี้เราไปดูสกู๊ปดีกว่าค่ะวันนี้มีสกู๊ปที่เขามีสถิติเลยนะพี่เกี่ยวกับการวิจัยต่างๆที่
จริงครับ ครับ ดีครับ อืม อืม
คิดว่าน่าเชื่อถือได้เลยล่ะ
โอเคงั้นต้องรีบไปชมมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลได้ทำการสำรวจภาวะคนอ้วนในประเทศไทยล่าสุดพบว่า คนไทยกว่า 10 ล้านคนมีสุขภาพร่างกายอยู่ในข่ายคนอ้วนค่ะ คือมีน้ำหนักเกินค่าเฉลี่ยมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก ส่วนใหญ่เกิดจากการรับประทานอาหารที่มากเกินความต้องการในแต่ละวัน การไม่ออกกำลังกาย ไม่เคลื่อนไหว พฤติกรรมเสี่ยงโรคอ้วนแบบนี้เกิดขึ้นกับประชากรไทยในทุกระดับ โดยเฉพาะในวัยเด็ก พ่อแม่จำนวนมากขาดการดูแลโภชนาการที่ถูกต้อง ปล่อยให้บุตรหลานอ้วน อันเป็นการส่งสัญญาณต่อปัญหาสุขภาพระยะยาวค่ะ
นี่ก็เป็นแค่สกู๊ปแบบเป็นความรู้เบื้องต้นส่วนเดียวนะพี่ตั้มว่าโรคอ้วนเนี่ยมันก่อให้เกิดโรคอื่นๆมากมายแค่ไหนเห็นหน้าพี่ตั้มเรารู้เลยว่า
ครับ น่าสนใจ คำถามเยอะเลย
เพียบเลยใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นไม่เป็นไรพี่ตั้มเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันยาวๆเลยค่ะคุณผู้ชมพักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวพบกันครับ